อ๋อ ผ่านแม็กครับผ่านแม็กโอ้ สามนัดนี่ครับพลาด มากับพานแม็กนะครับวันนี้ ซุ่มแล้วครับซุ่มแล้วซุ่มแล้ว พานแม็กพานแม็ก บรรยากาศบรรยากาศ โอ้ได้แล้วครับหนึ่งตัว ผ่านแม็กครับผ่านแม็ก แต้มแรกแต้มแรก โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับผ่านแม็ก เอาครับแต้มแรกประเดิมประเดิม แรกครับโอ้ใช้ได้ครับโอ้ ฝ่ามือฝ่ามือใช้ได้ครับแต้มแรก ถือว่าดอกดิ อ้าวถือครับถือครับโอ้โห ผ่านแม็กเอาวิ่งนะครับวิ่งนะครับวิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้ ผ่านแม็กครับแต้มที่สอง เป็นปลาจีนอีกแล้วครับท่าน โอ้ยผ่านแม็ก เอาครับผ่านแม็กครับนัดที่สาม โอ้โหมาแล้วครับ เอาครับโอ้โหดูครับดูครับ พานแม็ก นัดที่สามครับนี่ครับปลามาอยู่คลองเล็กๆนี่นะครับ เล็กๆนี่ครับเยอะมากครับผม เดี๋ยวพานแม็กกี้กำลังจะจัดอีกครับ เอาครับเอาอีกแล้วครับแม็กกี้นัดที่สี่ อ้าวอยู่ไหมครับอยู่ไหมครับ อ้าวได้อีกแล้วครับแม็กกี้นัดที่สี่ครับ คลองเล็กๆนี่นะครับปลามันเยอะดี นี่ครับ คลองเล็กๆนี่ครับปลาเยอะ อ้าวปลาอยู่คลองเล็กๆนี่ครับเยอะมากครับผม พานแม็กครับพานแม็ก วิ่งแล้วครับตัวนี้วิ่งแล้วครับวิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้วิ่งครับวิ่งวิ่ง อ๋อ พานแม็กครับพานแม็กโอ้สามนัดนี่ครับพลาดเพิ่งได้ตัวนี้ครับ พานแม็กคลองนี้เยอะมากครับคลองเล็กๆนี่นะครับผม อ้าวมาแล้วครับตัวหนึ่งพานแม็ก พานแม็กครับพานแม็ก อ่าโอ้ไซส์สวยเลยครับ พานแม็กพานแม็กพานแม็ก หาเป้าครับพานแม็ก พานแม็กหาเป้าอยู่ครับ ปลาเยอะมากครับผม ตอนนี้เจออุปสรรคครับ ม้าไม่ให้ไป โอ้ มาครับมาขวางทางครับผม อ้าวตอนนี้คือมันติดนะครับผม ปลาติดครับผมติดใต้น้ำครับผม นี่ครับติดติด พานแม็กกี้เอาอีกแล้วครับ พานแม็กกี้จัดขึ้นมาอีกแล้วครับหนึ่งตัว อ๋อไซส์สวยๆเลยครับ แม็กกี้นี่ครับแม็กกี้ หาเป้าอยู่แล้วครับหาเป้าอยู่เลยครับ ตอนนี้ได้หลายแต้มแล้วครับ นี่ครับ สี่ห้าแต้มมีแต่ไซส์ใหญ่ๆครับผม เดี๋ยวรอแม็กกี้อยู่ครับแม็กกี้กำลัง หาอยู่ พานแม็กบอกเยอะจัดครับไม่รู้จะยิงตัวไหนครับกำลังเลือกตัวอยู่ คลองเล็กๆนี่ปลาเยอะมากครับ เนี่ยพานแม็กกำลังเลือกตัวใหญ่สุดอยู่ครับ เล็งนะครับเล็งนะครับ ครับเล็งกี้ไปเล็งนะครับแม็กกี้เอาเล็งแล้วครับ เอายกแล้วครับยกแล้ว นะครับเลือกเลือกอย่างนี้แหละครับเลือกเข้าไปครับ อ้าวยิงแล้วครับ อยู่ไหมครับทำไมไม่วิ่งเลยครับโอ้ยไม่อยู่สายไหมครับเมื่อกี้โดนปลาถุงครับผม เอาเลยครับตัวนี้เป็นไงครับ เอาครับวิ่งเข้า เอาครับโดนครับโดน โดนครับผ่านแม็กกำลังเยอะอยู่ครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วครับโอ้โห เห็นคลองเล็กๆนี่ปลาเพียบนะครับ นี่ครับตัวไม่เล็กนะครับ ไซส์นี่สวยเลย ดูหน้าพานแม็กกำลัง นะครับปลามันจะลงลึกนะครับจะยิงยากกว่าเดิมนะครับ ยิงปลาต้อง แต่เช้าครับ สายมาน้ำมันจะร้อนครับมันจะ ปลาจะลงลึกครับ แม็กกี้แม็กกี้หาเป้าครับแม็กกี้หาเป้าอยู่ครับ เป้าเริ่มนึกลึกแล้วครับ แดดมันร้อน เก้าโมงจะสิบโมงแล้วครับ อ้าวอีกนัดหนึ่งครับ วิ่งไหมครับวิ่งไหมวิ่งไหม ติดอีกแล้วครับติดอีกเอาละครับแม็กกี้เล็งอยู่แล้วครับเล็งอยู่แล้วครับ ปลาแดดออกครับยิงยากครับผม ยิงตัวหน่อยอีกบาท ของนี้ครับวิ่งเข้าป่าเลยครับปลา โอ้ไม่ธรรมดาครับ ดูนะครับ แม็กกี้เราครับ เอาเอาเอาติดครับติด โอ้โหครับ มาอีกแล้วหนึ่ง ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่วิ่งเข้าป่าเลยครับแม็กกี้ คลองเล็กๆนี่ครับแต่ว่าปลาเยอะมาก